สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ Japan Channel วันนี้ผมจะมารีวิวหุ่นรบเจเกอร์นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูใบนะตามจริงผมแกะมาแล้วแหละโอเค เดี๋ยวผมจะให้ดู ให้ดูไอ้นี่มันก่อนนะ ตัวไคจูที่มันฆ่าได้ทั้งหมดนี่ ก็อยู่ตรงนี้เลย โฟกัสหน่อยสิกล้อง กล้องบ๊อบโฟกัสดิ ไม่โฟกัสเลย เอาเป็นว่าผมบอกว่าสิบตัวกันแล้วกัน เนี่ยท่านผู้ชมนับดู หนึ่งสองสามโอเค แล้วก็นี่ก็คือหุ่นที่ผมสั่งไปนะครับ เป็นยิปซีเรนเจอร์ โอเค ยิปซีเรนเจอร์ก็จะเป็น Mark ห้า เอ้ย Mark สามนะครับผม นี่ยิปซีเรนเจอร์ อันนี้ก็คอลเลกชันเดอะอะไรไม่รู้เนี่ย ผมอ่านไม่ออก โอเค เดี๋ยวผมเอาหุ่น เอ้ย เดี๋ยวเอากล่องให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่ก็คือชื่อของมัน เกเกอร์ยิปซีเรนเจอร์ และนี่ก็คือกล่องที่ผมทำลายไปแล้ว นี่ขาดเลย แกะแบบทิ้งไป และนี่ก็คือหุ่นของเรา เรา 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 นี่ อุ้ยแสง แสงเยอะไป ปิดผ้าม่านแป๊บ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วย
นี่นะครับ
นี่อยู่กับผม
หุ่นรบเรา
ในช่องท่านใช่วันนี้
โอเค นี่
เจ้าหุ่นยนต์
ใกล้ๆ
เยเกอร์นะครับ ชื่อว่าสไตรเดอร์ยูนิก้า
เป็นไง อันนี้ตัวนี้ก็ประมาณ
เลยนะ เท่ดี
ห้าร้อยสามสิบบาทนะครับ สั่งจาก Shopee
นี่
ตามจริงผมเข้า YouTube แหละ
นี่ผมสั่งประมาณ
โอเคอันดับแรกเรามาดูจุดขยับของมันก่อนนะครับ
น่าจะ พัน
อันดับแรกหัว
ฟันหรอ
หัวหันได้แค่นิดเดียวนะครับผม หันขึ้นหันลง
นี่ครับ มีแค่สามอัน ไม่รู้อีกอันไปไหนเดี๋ยวค่อยมาหา
นิดเดียวเอง โอเค มาดูแขน
ช่างมัน
แขนหมุนได้ประมาณไหนวะ
นี่นะครับ ดูข้างๆมันเลย อุ๊ย ไม่เห็น
หมุนได้น่าจะสามร้อยหกสิบองศานะครับ แต่นี่ไงครับ สามร้อยหกสิบองศาจริงด้วย แต่มันติด เนี่ย สามร้อยหกสิบองศา
ดูทาง
ข้างนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับผม
นี่ครับนี่
สามร้อยหกสิบองศาเหมือนกัน นี่
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมโอเคนะ
โอเค มาดูข้อศอก
นี่เลยอย่างเท่
ข้อศอกหันได้ประมาณนี้ นี่ครับผม
เดี๋ยวมาดูจุดขยับกันนะครับของเจ้าตัวนี้นะ
โอเค นี่ น้องผมก็ทำคลิปแทรกด้วย
พี่ผมพี่ผมก็พูดแทรกด้วย
นี่ นี่ดูนะครับ โอเค แล้วก็หักขึ้นมา
โอเคช่างมันเถอะ
ชึบ
เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกัน
ชึบ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลย
ตรงนี้ตรงหัวก็ได้ประมาณนี้นะ
โอเค มาดูกำปั้นนะครับ กำปั้น
มืดไหนอะ
นี่กำปั้นมัน
ว้าวมืดเกิน
หมุนได้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศา
นี่ครับ
มันเป็นยางนะครับ
โอเคประมาณนี้
หมุนได้สามร้อยหกสิบองศา
ต่อไปก็ต่อต่อไปก็แขนนะ
โอเคมาดูขากัน โอเคเอาแขนลงก่อน
แขนก็ได้ประมาณนี้
เอาแขนขึ้นไปแป๊บนึง เดี๋ยวมันจะขวางทางขา
กา กากับกระดับกับกา ต่อไปก็อันนี้ด้วยนะครับนี่
โอเค ดูขา
ก็เหมือนกันเลยนะ
นี่ขาประมาณนี้นะครับสูงสุด
ต่อไปข้อศอกนะข้อศอกสามารถนี่
สูงสุดก็ประมาณ
ข้อศอกสามารถแบบนี้ได้ทำ
อึดชึบ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย
ทำตั้งการได้นะนี่ผมซึ่งตัวผมก็ทำได้นะ
เท้ามันก็หมุนได้นิดนึงนะครับ
ตัวของตัวนี้ทำได้นะ
ดู
นี่แป๊บนึงนะ
เท้าหมุนได้นิดนึง ตรงนี้ก็หมุนได้นะครับ
นี่
ผมขยับได้
นี่
โอเค มาดูเข่ากันบ้างเลย
โอเค
เออหนีบนิ้ว
ต่อไปก็หมัดนะ
โอเค
หมัดนี่หมัดเอ้ย
เข่าเข่า
หมัดก็ขยับได้อย่างนี้เลยนะครับ
ชึบ
นี่
นี่นะครับเข่าก็ได้ประมาณนี้เลย
จะทำมือหงิกงอก็ได้นะนี่
ประมาณนี้
นี่ตรงนี้เลยนี่อีกข้างนึงก็เหมือนกันนะฮะนี่
จะโพสท่าโพสอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
เป๊ะๆอืมโอเคแป๊บนึงกล้องผม
นี่ ก็ประมาณนี้เลย
โอ๊ยแป๊บนึงไม่ได้
นี่
โอเคนี่ได้
ประมาณนี้เลยนะครับผม
ต่อไปก็มาที่เอวนะครับนี่
เออ ผมลืมบอกไปว่าอันนี้ไม่มีของแถมนะครับผม
เอวก็ได้ประมาณนี้ นี่
นี่โพสท่าได้ด้วย จะโพสต่อสู้กัน
เดี๋ยวค่อยไปดูของ
จะโพสต่อสู้กันก็ได้ โชว์ขอยืมหุ่นหน่อย
แป๊บนึง
เดี๋ยวผมขอยืมหุ่นน้องก่อน
เดี๋ยวผมมานะ
นี่นะครับหุ่น
ขอตั้งท่าก่อน
น้องผมเป็นหุ่นของสไตรเกอร์ยูเลกานะครับ
ตั้งการ์ดแป๊บเออโอเค
นี่แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้
รอแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม
นี่ ขยับมาอีกสักนิดนึงก็ได้นะ
เอ้ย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 
นี่นะครับผมก็ตั้งท่ากันได้แล้วก็ต่อสู้กันได้ชึบชึบ
นี่ไหนนี่ไหนนี่ได้ได้
นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้
โอเค โอเคนะครับผมมาแล้ว
ยิปซีเดนเจอร์ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์
ต่อไปมาดูจุดขยับตรง
กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ
ขานะ ก็
ไว้เจอกันคลิปหน้าเลยวันนี้ผมไปแล้วนะ
พับกลางได้เลยนะ
บ๊ายบาย
แล้วก็ตรงนี้ด้วย